สมุดเล่มเล็กเด็กอ่านเก่ง วันนี้ขอเสนอตอนคำที่ประสมด้วยสระอา สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครูมิ้นค่ะ วันนี้ครูมิ้นมาชวนเด็กๆเรียนรู้ในเรื่องของการประสมคำระหว่างพยัญชนะและสระค่ะ วันนี้ขอเสนอตอนคำที่ประสมด้วยสระอาค่ะ โดยเราจะเรียนรู้ผ่านสื่อการสอนที่มีชื่อว่า สมุดเล่มเล็กเด็กอ่านเก่ง เล่มนี้เลยค่ะ เราไปเริ่มเรียนรู้คำที่ประสมด้วยสระอากันได้เลยค่ะ สมุดเล่มเล็กเด็กอ่านเก่ง สระอา อ่านว่า สระอา สระอาจะอยู่ด้านหลังพยัญชนะ กา อ่านว่า กอ อา กา ไหนเด็กๆลองอ่านดูสิคะ งา อ่านว่า งอ อา งา ตา อ่านว่า ตอ อา ตา ยา อ่านว่า ยอ อา ยา รา อ่านว่า รอ อา รา ชา อ่านว่า ชอ อา ชา ขา อ่านว่า ขอ อา ขา ฝา อ่านว่า ฝอ อา ฝา หน้านี้ให้เด็กๆลองอ่านตามคุณครูค่ะ จอ อา จา ปออา ปา ดออา ดา นออา นา วออา วา มออา มา สออา สา หออา หา ผออา ผา จออา จา ปออา ปา ดออา ดา ในหน้านี้ให้เด็กๆฝึกผสมคำและเขียนคำที่มีสระอาค่ะ กออากา คออา คา ยออายา รออา รา เมื่อเด็กๆฝึกเขียนคำที่ผสมด้วยสระอา และระบายสีภาพในสมุดเล่มเล็กเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านคำในสมุดเล่มเล็กเป็นประจำทุกๆวันเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูมิ้นทางไลน์กลุ่มห้องเรียนของเรานะคะ ครูมิ้นจะได้ดูพัฒนาการการอ่านของเด็กๆค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ